สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมวิทยุรถนะครับ Pioneer นะครับ ตัวนี้ ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นระบบ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ดูเอาแต่หน้าตากับรุ่นเอานะครับ ก็น่าจะเป็นระบบ Android หรือ Windows ประมาณนี้ครับ นี่ครับรุ่น
ก็ตอนนี้มาติดธุระเกี่ยวกับติดสายนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็ Pioneer น้ำแอร์เข้านะครับ วิธีแกะก็ตามคลิปนะครับ ดูการแกะนะครับ ก็จะมีดันสลัก หนึ่งสองตามคลิปเลยนะครับ ก็ลองดูครับนั่นนะครับ ที่จริงมันสามารถกดพร้อมกันซ้ายขวาแล้วมันจะดึงออกง่ายกว่าถ้ากดทีละข้างอาจจะดันไปดันมาก็หลุดครับ เข้าล็อกเดิมครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าว่านะครับ บางครั้งคลิปผม ความสะดวกมันไม่มีครับ เพราะว่างานก็ตามจริงๆนะครับ ถ้าใครไปเชื่อลองมาพิสูจน์ได้ครับ โอเคครับ ดูดูดู นี่คือน้ำแอร์เข้าตรงกระสีครับ นี่ถอดฝาวิธีการถอดฝาแล้ว อาจจะเป็นการถ่ายคลิปที่มัน อาจจะไม่ตรงจุดเท่าไหร่ครับก็ประมาณนี้แกะบอร์ดมานะครับ นี่ครับ ไอ ซี ตัวนี้เสียนะครับ น้ำแอร์เข้านะครับ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเอ่อ ลายปิ้นขาดครับเห็นไหม ผมโยงสายนะครับ ดูครับ มันมาจากจัมไฟเลยครับ ใต้จัมไฟซึ่งไม่ดูดแล้วมันเสียเวลาครับ ต้องวัดแล้วโยงครับ โยงก็ตามคลิปเลยครับ นะครับ ขาสาม สามล่างกับสามซ้ายสามขวาคือไฟบวกนะครับ backup นะครับ แล้วตรงนี้ที่มันมีปัญหาครับเนี่ยที่ว่าไม่ดังครับเปลี่ยน ไอ ซี แล้วไม่ดังก็คือตัวนี้ครับ แต่ ไอ ซี Pioneer ส่วนมากตัวนี้จะเป็นเอ่อรีโมทออกมาด้วยครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ power amp เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์เดิมครับ เบอร์เดิมแพงครับ ใช้เบอร์แทนครับ คือ ที ดี เอ เอ่ออะไร แปดสามหนึ่งเจ็ดเอ้ยแปดสี่ เอ่อขออภัยโทษทีครับ ผมจำไม่ได้สักครู่ครับ เอ่อโทษทีนะครับ เป็นเอ่อ ที ดี เอ เจ็ดสามแปดสี่นะครับครึ่งเป็น ไอ ซี ขยายที่ใช้ทั่วไป แต่จะไม่มีไฟชุดรีโมทหรอกครับ ถ้าไม่ได้เล่น power amp ก็สามารถใส่เบอร์นี้แทนได้เพราะประหยัดกว่า
นี่ครับ
ก็มาดูนะครับนี่ครับก็คือติดแล้วครับ
เปิดติดแล้วครับต้องขออภัยนะครับที่ใช้ภาพภาพนิ่งนะครับเพราะผมติดสายผมเลยถ่ายรูปเก็บไว้ครับ
ก็เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าตอนนี้ลองเสียงเดี๋ยวลองมาดูตอนต่อสายถ้าลองก็คือลองครับ
ว่า คิดว่าต้องคุยยาวก็เลยเลยถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วก็มาบรรยายทีหลังครับ
แอร์เข้านะครับ
ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับตอนนี้
ดูฟังคลิปกันครับ
เดี๋ยวเร่งเสียงครับ ก็ตัวนี้ผมจะใช้วิทยุนะครับ ก็จะมีเสียงพัดลมเข้าหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลำโพงนะครับ เปิดจอสองร้อยนะครับ
ติดตามรายงานข่าวจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก
ก็โอเคครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม